วันนี้จะทำผัดเผ็ดกบใบลานะคะ ได้กบมา ตัวใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ เครื่องแกงผัดเผ็ดกบของเราค่ะ มีตะไคร้ขมิ้น กระเทียม หอมแดง พริกไทยดำ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปบดกันค่ะ เราก็มาทำผัดเผ็ดกบกันนะคะเพื่อนๆ นี่กบที่เราสับไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย เราก็ผัดให้กบสุกก่อนนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงที่เราบดไว้ลงไปนะคะ ก็ใส่กะปิ เราก็ใส่ข่าซอยลงไปนะคะ เราก็มาปรุงกันนะคะ ใส่เติมทิพย์ลงไป ก็ใส่ผงวิเศษลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ผัดให้แห้งนะคะ แล้วก็ชิมรสกันนะคะ แล้วก็ใส่ใบลาลงไป ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดกบ สูตรง่ายๆนะคะ